เมื่อแฟนเก่าขอกลับมาจีบอีกครั้งจะเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้ไอดีใครอ่ะ เปลี่ยนชื่อเหรอ
ไอดีพี่ชาย
บังเอิญเนาะสุ่มมาเจอกัน
อืมบังเอิญเนาะ
ตั้งแต่เลิกกันไปสบายดีปะ ดีกว่าตอนคบกับเจปะ
ตอนคบกับเจก็ดีกว่านั่งเยอะ
แล้วเป็นไงบ้างอะช่วงนี้
คิดถึงเจนะกลับมาคบกันไหม
ไม่อะ
ทำยังไงถึงจะคืนดีด้วยอะ
ไม่รู้สิ
งั้นขอจีบใหม่ได้ไหม
จีบใหม่ก็ไม่ใจอ่อนง่ายๆหรอก อย่าเลย
ขอลองดูก่อนได้ไหมล่ะ
ก็แล้วแต่อะ แต่ไม่กลับไปคืนดีง่ายๆหรอก บอกไว้เลย
ลงตรงนี้นะ
ลงช้าจัง
ไม่เป็นไรหรอก
เป็น
เป็นแฟนกันไหม
แยกดีกว่า
ให้ช่วยเปล่า
อุ๊ย กดผิดอ่ะ
ช่วยได้นะแต่ต้องคืนดีด้วย
อุ๊ย นี่น้องบอท อุ้ย น้องบอท อายุโอเค
ปึ๊บ
น้องบอทอายุโอเค ยาของเรา
เอาไปสิไม่ได้เก็บสักหน่อยมาเกาะสี่ไหม
เอา
ต้องคืนดีกันก่อนถึงจะให้
ไปดีกว่า อุ้ย one shot อุ้ย ได้ไงอ่ะ เก่ง นิสัยไม่ดี
คืนดีกันสิ
นิสัยไม่ดี
เดี๋ยวนิสัยดีเหมือนเดิม
โอ้ แบบเดิมก็ไม่ดีเหมือนกัน
คืนดีกันนะ ถ้าได้ที่หนึ่งคืนดีกันไหม
ไม่
ต้องทำไงถึงจะดีด้วยนะ คืนดีกันนะ
เลิกเจ้าชู้ก่อนดีถึงจะคืนดีด้วย
ไม่ได้เจ้าชู้สักหน่อย นี่ไงที่หนึ่งแล้วคืนดีกัน
มั่ว เราเก่งเหอะ